โอ้ยพี่สวัสดีค่ะ
อ๋อ โอ้ยสวัสดีจ้า
โอ้ยขออภัยด้วยค่ะพอดีแบบว่าหนูเพิ่งมาจากเอ่อที่ทำงาน
ยังไงจ๊ะเนี่ย โอ้
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดกำลังแบบว่าระบาดเลยเพราะว่าเขาประชุมกันว่าเราจะหยุดดีไม่หยุดดีอะไรอย่างนี้
เอาหน้ากากกันออกก่อนพี่ไม่ได้เป็นโควิดโอเค
อ๋อเหรอคะ โอเคค่ะ
โอเคพี่เก็บหน้ากากก่อน
ได้ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเป็นการคาดแบบวัยรุ่น
อุ้ย อ๋อห้อยไว้ข้างนึงเหรอจะเอาอย่างนั้นเหรอแต่ไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวพี่ต้องนวดหน้า
อืม ใช่ เดี๋ยวนะ สวัสดีคุณผู้ชมนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับสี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 
สวัสดีค่ะ ค่ะคุยกับศรีค่ะ
อี พี ที่เท่าไหร่แล้วพี่สี่
สี่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่ารายการของเราจะอยู่มาได้ถึง อี พี ที่สี่แบบนี้
รายการอยู่หรือพี่อยู่พี่ยังมีชีวิตอยู่ไปถึง
พี่ต้องอยู่
อีพี สี่
นะคะโอ้วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันดีอะพี่สี
ก็ช่วงนี้โควิดใช่ปะหลายคนเนี่ย
ถูก
work at home นะก็จะค่อนข้างเครียดนิดๆนะฮะแต่ก็สบายหน่อยๆแต่ขณะ
อืม เอามีมี home อยู่ด้วยเหรอคะ
ฮะ
ทำงานจากบ้านมีบ้านอยู่เนาะ
อันแน่นอน อยู่กันเป็นแบบคฤหัสถ์เลยทีเดียว
นิดนึงของเราก็หนูก็มีบ้านอยู่แถวๆแบบทางด่วน
โอเคอยู่ใต้ทางด่วนโอเคนะคะ
อืม ตายด้วยค่ะ
ค่ะ คราวนี้เนี่ยพี่ก็เลยอยากจะมาคุยถึงการนวด
อืม
ที่ผ่อนคลาย
โอ้โอ้
อืมนะ
สำหรับคนที่แบบมีปัญหารุมเร้าแบบเครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ก็คือไหนๆก็ทำงานอยู่หน้า
ค่ะ
คอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยตึงเครียด
อืม อืม
เจ็บไหล่ไหล่ล้าแต่ในขณะเดียวกันไม่ใช่นวดคลายเครียดอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
นวดให้สวยด้วยแต่แต่อยากบอกนิดนึงว่าคราวที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วท่านผู้ชมค่ะได้เอ่อ
โอ้เหรอ
เมลมาหาศรีจันทร์ไม่ใช่เมล
แมวเลยเหรอคะ
ขอโทษค่ะลงใน Facebook
อ๋อ
อย่าได้พลาดทีเดียว
ค่ะ
นะคะบอกว่าเอ่อคุณศรีจันทร์คุณศรีคะไม่ทราบว่าทามอยเจอไรเซอร์เนี่ยจะเครียดไปทำไมคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ศรีจะไม่เครียดนะคะ จริงๆสัญญาเพราะตอนนี้เปลี่ยนคอนเซ็ปต์ตัวเองแล้วค่ะ
อืม
สวยเรียบร้อยพูดน้อยไม่สู้คนนะคะเรามาเริ่มนวดกันเลยดีไหมคะ
อืม ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อันแรกเนี่ยอยากให้เตรียมตัวก่อนเพราะว่าเราจะเปิดต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองใหญ่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหปลาร้าตรงนี้ค่ะที่มันเป็นแอ่งลงไปค่ะน้องปิ่น
อืม
อย่างแรกที่น้องปิ่นต้องทำคือแหงนหน้ามองดูดาว
โอ้ย
เอามือขวาแตะที่ไหปลาร้าซ้ายเอามือซ้ายแตะที่ไหปลาร้าขวากดลงไปพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าคลายออกหนึ่งสองสามสี่ห้าอีกครั้งหนึ่งค่ะกดลงค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าคลายออกหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้เนี่ยเป็นการเปิดต่อมน้ำเหลืองเพราะว่าเซลล์ผิวของเราเนี่ยจะเอาของเทียของเสียทิ้ง ไปตามน้ำเหลือง ดังนั้นสองแอ่งนี้จะเป็นแหล่งบำบัดของเสียใหญ่เลยนะคะ
อื
ต่อไป
ม
เตรียมตัวอันที่สองนวดข้างนี้ใช่ไหมคะ เอามือด้านเดียวกันแตะไว้นะคะ อันนี้แตะไว้ที่ไหล่แยกออกจากกันค่ะ ยืดกล้ามเนื้อก่อน หนึ่ง สอง สาม อีกข้างทำเหมือนกันค่ะ แตะไว้ อันนี้ไว้ที่ไหล่นะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือท่าเตรียม เปิดต่อมยืดกล้ามเนื้อ สองอย่าง ต่อไปการนวด พี่อยากเรียกวิธี ศรีอยากเรียกวิธีนี้ว่า shake and rubbing นะคะ มันคือการเขย่า นะคะ แล้วก็การถูขึ้นลง ถ้าเกิดเอียงคอนิดนึง จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะมีกล้ามมัดเนื้ออยู่เส้นหนึ่งนะคะ นวดด้านซ้าย เอามือซ้าย นี่ค่ะ นวดอย่างนี้นะคะ ตั้งแต่บริเวณไหล่ผมเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขยับลง หนึ่ง สอง สาม ขยับลงอีก หนึ่ง สอง สาม ทำลักษณะนี้นะคะ ประมาณสามรอบนะคะ หนีบเขย่า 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 อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ หนีบ นะคะ ผมอาจจะยาว หนีบแล้วก็เขย่า หนีบแล้วก็เขย่า หนีบแล้วก็เขย่านะคะ อันนี้คือเส้นกล้ามมัดเนื้อ ต่อไปตรงใต้นี้ค่ะ ถ้าเกิดเราอยู่เฉยๆ เอามือ จับไปนะคะ จะพบว่ามันเป็นร่อง เราจะใช้สามนิ้วนี้นะคะ จับที่ร่องค่ะ แล้วก็เขย่าอีกเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ทำอย่างเงี้ยสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ต่อจากนั้นนะคะน้องปิ่น เราก็จะลูบลงค่ะ ใช้มือเนี่ยลูบลง แต่เราจะลูบพร้อมกันสองข้างเลย มาที่ไหปลาร้าค่ะ เมื่อกี้นี้เปิดบ่อบำบัดน้ำเสียไปแล้ว ลูบน้ำเสียลงมาที่ไหปลาร้าเลยนะคะ อันนี้ต่อไป คราวนี้
ขัดจังหวะนิดนึงได้ไหมคะพี่
ใช้สัก จะดีเหรอคะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะเมื่อกี้รูปลงค่ะคุณพี่ แล้วถ้าเกิดว่ารูปลงแล้วคอมันจะไม่เหี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยวกันกับเรื่องคอเหี่ยวค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยเราจะลูบลงเพื่อที่จะเอาของเสียเนี่ยไปทิ้งที่นี่ค่ะ ไหปลาร้า
อื
บ่อบำบัดน้ำเสียใหญ่ของเรา
ม
เราลูบลงลักษณะนี้
โอเค
นะคะ
แล้วเราเดี๋ยวค่อยเราค่อยรูปคืนที่หลังได้
ความจริงแล้วถ้าพูดจริงๆแล้วบริเวณคอ
ค่ะ
ไม่แนะนำให้ลูบขึ้น
อ๋อเหรอ
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ลูบขึ้นเห็นไหมคะเกิดอะไรขึ้น
อีเสนียงค่ะ
ค่ะ มันจะเป็น double chin หรือว่าคางสองชั้นนะคะ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยเราจะลูบลง ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยลูบให้หนัก เพราะเวลาลูบเสร็จแล้วมันจะลงไปกองข้างล่าง อ๋อไม่เกี่ยวนะคะ ลูบลงลักษณะนี้นะคะ
เราคงไม่ทันค่ะขออภัยด้วย
ค่ะ ต่อไปถึงไหนแล้วคนเนี้ย อ๋อเมื่อกี้หนีบแล้วลูบแล้วนะคะ
อ้าว
ต่อไปเนี่ยค่ะ ใช้สามนิ้ว แตะที่ไรผมตรงนี้เลย เห็นไหมคะ จะทำอะไร เราจะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เราจะใช้สองนิ้ว เอ่อ สองข้างพร้อมกันนะคะ กดขึ้นปุ๊บนะคะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เขย่าไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำอย่างนี้สามครั้งนะคะ อันนี้เนี่ยอย่างแรกก็คือจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ทำให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น รวมทั้ง
อืม
น้ำเหลืองที่มันอยู่ตรงบริเวณหนังศีรษะเนี่ยมันก็จะถูก ให้มาขจัดทิ้งที่บริเวณบ่อบำบัดน้ำเสียของเรา นะคะ อันนี้ก็คือการจับขึ้นลักษณะนี้ ต่อไปนี่ค่ะ บนหูค่ะ เหนือหูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เห็นไหมคะ ใช้สองนิ้วกลางกับนาง แตะแล้ว shaking หนึ่ง สอง สาม แล้วลูดลงค่ะ หน้าหูลูดลงมาที่ ไหปลาร้า
อืม
ทิ้งเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลูดลง เออเริ่มเครียดอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขำแล้วนะคะ ลูบลงอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ลูบลงค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลูดลง หนึ่ง สอง สาม ลูดลง สามครั้งค่ะ นะคะ แล้วต่อจากนั้น บริเวณคอทั้งหมดเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ขวาลูบด้านซ้ายลงปุ๊บ ด้านนี้ตามลูบลง ลง เงอเออแงนคอขึ้นด้วยนะคะ พอมาถึงตรงนี้ กลับมือนิดนึงลูบลง แล้วก็อยากให้ภาวนาไปด้วยนะคะ เงินไหลนองทองไหลมา งานมาเงินมางานมาเงินมาเจ้าค่ะ เอ้ย จบค่ะ เดี๋ยวคราวหน้า จะนวดตั้งแต่เนี่ยค่ะ ตาเนี่ยขึ้นไปถึงศีรษะเลย
อื
ต้องติดตามนะคะ
ม
รับรองเด็ดจริงๆ
มีกากอะค่ะ
มีกั๊กค่ะ แต่ไม่เคยมีกิ๊ก อันนี้ขอยืนยัน
โอ้ยตายละ ไปกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ